แหนมเนืองน้ำอ้อยที่อร่อยที่สุดในเพชรบุรีน่าจะอยู่ที่ร้านนี้ครับ สั่งแยกมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะสั่งเป็นเซตก็เซตละ 259 บาทเท่านั้น และอีกหนึ่งเมนูเด็ดก็คือ 189 บาท เป็นเซตนะครับ ก็คือเฝอเนื้อเฝอหมูเฝอไก่มีทุกเฝอนะครับ พร้อมเป็นเซตก็จะมีเครื่องมาให้แบบนี้นะครับ มีกระยอสดมาให้ด้วยนะครับ ต่อไปก็นี่เลยครับ พิซซ่าเวียดนามน่ารับประทานมาก เหมาะสำหรับเด็กๆครับกรุบกรอบทำจากกระยอนะครับเอาแล้วมาต่อกับอีกหนึ่งเมนูครับยำขนมจีน ซึ่งทางร้านก็บอกว่าเส้นขนมจีนที่นี่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนยังไงต้องไปลองรับประทานดูครับ มาพร้อมกับกระยอ ทอดกรอบด้วยนะครับ นี่คือยำขนมจีนครับ เมนูต่อไปนี่นะครับ ข้าวอบกุนเชียงเวียงเวียตนะครับ กุนเชียงที่นี่เขาทำเองนะครับ ไม่มันมาพร้อมกับข้าวโพดไข่ แล้วก็มีเครื่องเคียงถ้าสั่งเป็นเซตนะครับ อีกหนึ่งเมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือก๋วยจั๊บยวนนะครับ มาพร้อมไข่มะตูม แล้วก็มีเครื่องเติมมาให้ทั้งมะนาวนะครับ แล้วก็น้ำพริกเผา มีกระยอทอดมาให้ด้วยนะครับ และก็มาเฉลยกันนะครับ ร้านที่แนะนำอาหารไปดังกล่าวก็คือร้านเวียงเวียตครับ อยู่ที่บริเวณชั้น1โรบินสันเพชรบุรีของเรานี่เองนะครับ บรรยากาศก็มีทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ให้นั่งรับประทานนะครับ พิกัดของร้านตั้งอยู่ชั้น1นะครับ ดูง่ายๆอยู่ตรงข้ามร้านจูบิลี่นะครับ ตรงข้ามบันไดเลื่อนที่จะขึ้นชั้น2ไปโรงหนังเมเจอร์นั่นเองนะครับสำหรับด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีเมนูอาหารให้ท่านเลือกชมก่อนที่จะสั่งรับประทานนะครับ ในส่วนของความพิเศษของอาหารของร้านนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังเสียงหัวหน้าแม่ครัวเล่าให้ฟังกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ๋ยนะคะ เป็นหัวหน้าครัวอยู่ร้านเวียงเวียตค่ะ ร้านเราก็เป็นสไตล์เวียดนาม อาหารของเราก็คือเหมือนเวียดนามสไตล์ ต้นตำรับเวียงจันทร์เสิร์ฟคล้ายๆกับโอมากาเสะเนี่ยค่ะ เป็นคำๆเมนูเด็ดของที่ร้านขึ้นชื่อก็คือแหนมเนืองน้ำอ้อยค่ะ แล้วก็มีกระยอทอด กระยอทอดนี่คือเรามีแบบทั้ง à la carte และเบนโตะ แล้วก็จะมีเฝอค่ะ เฝอหมู เฝอเนื้อ เป็นถ้าเป็นเฝอเนื้อก็จะใช้เนื้อใบพาย แล้วก็มียำขนมจีนค่ะ ยำขนมจีนเส้นเนี่ยมาจากเชียงคานโดยตรง เส้นก็จะเป็นเส้นเล็กๆใสๆไม่อมน้ำแล้วก็ข้าวอบงากุนเชียงเวียดนะคะ กุนเชียงที่ร้านเรารสชาติจะไม่หวานเกินไป แล้วในกุนเชียงเนี่ยจะมีงาผสมด้วย ที่เด็กๆชอบตอนนี้ก็คือพิซซ่าเวียดนาม แล้วก็จะมีขนมถ้วยค่ะ ขนมถ้วยที่ไม่ใช่ขนมหวานนะคะ แต่เป็นขนมถ้วยที่เป็นไส้หมูสับ on top ด้วยหมูหยอง แล้วก็มีแคบหมูให้ค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มทานคู่กันคือ น้ำจิ้มมะขามสามรสกับพริกบดแล้วก็กระเทียมสับค่ะสำหรับคนที่ชอบกินอาหารสไตล์เวียดนาม แท้ๆมาทานที่ร้านเราได้นะคะ เมนูของเราเยอะมากแล้วก็ถ้าเกิดสนใจก็มาที่สาขาโรบินสันได้ค่ะ